เซิร์ฟแต่อยาก
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยว
รู้ว่าความสัมพันธ์ แหมถามว่าจะจูบไหมมันก็ยาก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อันนี้อิงฟ้าพูดเองเลย
เอาดิ
รอฟังนี่รอฟังอะไรนะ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 
บอกเป็นเพลงดีกว่า
เพลงยังไง
อ่า
รักมาห้าปี ขอคนดีขอหอมทีก็ไม่ได้ เธอบอกกับฉันถึงวันนั้น เธอจะให้
เขิน
รักเธอมากจังเหมือนจงอางห่วงไข่
โอ้โห
หลอกฉันเมื่อไร จะแช่งให้ตายจำไว้เลย
ทุกคนเหมือนโดนสะกดจิตไปเลย อันนี้เขาเรียกเป็นในๆแล้วนะเหมือนไขกุญแจไปดอกหนึ่งแล้ว
อ่ะ
ไม่ในและ
อะไรอ่ะ
ในเนื้อเพลงก็บอกแล้วขอหอมทีก็ไม่ได้ ยี่แปดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลงเวทีปุ๊บเดี๋ยวกูส่งข้อความเลย
เอาเขาก็ต้องอารมณ์พ่อแง่ไม่งอนเปล่า
เดี๋ยวหนูส่งข้อความหาชาล็อตแล้วกูแคปลงเฟซ